สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ก็ มาถึงชั่วโมงของไก่ล่ำไรแล้วนะครับ ไก่ล่ำไรก็เป็นยังไงก็คือหมาดำทำไก่ล่ำไรด้วยเด้อนี่จะให้ดูว่า ไก่ล่ำไรเป็นยังไง <laughs> ไก่ล่ำไรของเราก็จะเป็นไก่ พ่อพันธุ์ไก่เนี่ย <coughs> จะเป็นไก่เหลืองหางขาวนะครับ
ลูกโช
ไก่เหลืองหางขาว ไก่เหลืองหางขาวผสมกับ ไก่พื้นเมืองโคราชนะครับไก่พื้นเมืองโคราชก็ เป็น ไก่พื้นเมืองโคราชแล้วก็เอามาผสมกันนะครับของอาจารย์ที่มทสนะครับเขาก็ เอามาผสมกันเป็นไก่ โคราชนะครับก็คือพ่อพันธุ์เป็นไก่เหลืองหางขาวแม่พันธุ์เป็นไก่พื้นเมืองโคราชนะครับเอามาผสมกันก็เป็นไก่โคราชอย่างนี้นะครับนะ ก็สำหรับผมนะครับก็ ทำไก่ล่ำไรนะครับไก่ล่ำไรก็จะมีอยู่หลายไซส์นะครับตั้งแต่ไซส์หนึ่งโล โลสองโลสามโลห้าอย่างเงี้ยนะครับนะเนี่ย ทำให้ ทำให้หมาดำเนี่ยทำหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องถักตะข่ายทำตะข่าย
ในเกะเนี่ย
ทำไก่ล่ำไรทำกาแฟหมาดำแล้วก็หมาดำมิวสิกนะครับหมาดำเรคคอร์ดหรือหมาดำมิวสิกนั่นแหละเนาะก็ทำหลายอย่างวันนี้จะมากินไก่นะครับไก่ล่ำไรที่หมาดำทำมาดูว่ารสชาติจะอร่อยมากน้อยแค่ไหนซึ่งจริงๆแล้วผมก็กินแทบจะทุกวันอยู่แล้วนะก็ย่างส่ง ก็คือถ้าฟังไปเรื่อยๆนะผมจะทำ shop เนี่ยแจก ให้กับผู้ที่สนใจเนี่ยเอา shop shop ของไก่ล่ำไรเนี่ยไปขายไปไปที่บ้านของท่านเลยผมให้ฟรีเลยนะครับให้ shop ก็คือตอนนี้ผมย่างไก่เนี่ยขายที่อยู่ปักธงชัยก็มีร้านของผมมี shop ของผมมีไก่ของผมเนี่ยไก่ตัวนี้ก็จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วด้วยก็คือหมายความว่า เอ่อท่านที่สนใจจะเอาไก่ไปขายอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้นะครับก็คือผมจะให้ shop ฟรีให้ ตู้โชว์ฟรีให้เตาฟรีเตาทอดเตานึ่งไก่ต้มน้ำปลาไก่ลำไรอะไรพวกนี้ให้ฟรีหมดเลยนะครับเอาไปทำขายนะครับสำหรับท่านที่ ท่านที่ ไม่มีงานไม่มีอะไรทำเนี่ยผมก็จะให้อาชีพอย่างเงี้ยนะครับนะก็ผมถึงบอกว่าหมาดำอ่ะไม่ใช่คนรวยแต่ช่วยคนได้ <laughs> เดี๋ยวจะกินไก่นะครับนี่ก็ ภรรยาที่รักก็ทำให้นะครับก็มีไก่ลำไรหมาลูกหมาดำก็ย่างให้นี่ก็ส้มตำอีสานบ้านเฮานี่แหละเด้อ
ก้อยไข่
<laughs> ทำให้รวมทั้งไอ้นี่นะครับอะไรเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ก้อยไข่มดแดง
อันนี้ก้อยไข่มดแดงนะไข่มดแดงเนอะเนี่ยไข่มดแดงไข่เป้งๆเลยนี่นี่นี่ไข่เป้งๆเลยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมไข่เป้งๆนะครับ เดี๋ยวก็จะลองชิมไข่มดแดงดู อืม
นี่อร่อยไหม
ไข่มดแดงไว้ตรงนี้ ไข่มดแดง
แช่แล้ว
เดี๋ยวมี
ข้าวเหนียว
ไส้ย่างด้วย ส้มตำอีสานบ้านเฮาด้วย ให้พูดอีสานไหม <laughs> เดี๋ยวกินให้ดูเลยใครที่แบบว่ากำลัง กำลังหิวข้าวก็อย่าว่ากันนะ เห็นเปิดมาเจอช่องหมาดำกินไก่กินส้มตำเนี่ย ก็ อย่าว่ากันเด้อ <laughs> ไม่ใช่ว่าผมทำช่องกินอาหารอะไรนะครับไม่ใช่นี่ผมมากินไก่ที่ผม
หนูหนูจะกินอันไหน
ที่ผมจะให้อาชีพกับ
กินไก่ อกไก่เขา
เพื่อนๆที่สนใจนะเอาไปทำฟรีนะครับผมก็เลยเอามากินให้ดูซึ่งปกติผมก็กินแทบจะ
ไก่กับน้ำซุปน่องไหม อันเนื้อเนื้อ
ทุกวันอยู่แล้วเพราะว่ามันรสชาติมันอร่อยเนี่ย
เดี๋ยวเสียงปล่อยมา
มันจะเป็น เป็นเหมือน ไก่
ชิมก่อน
ไก่พ่อพันธุ์เป็นเหลืองหางขาวนะครับ
ฉีกให้มันแตกๆในท้อง
แม่พันธุ์ก็เป็นไก่
มันก็
พื้นเมืองโคราชนะครับ
อร่อยไหม
เนื้อไม่เหนียวจนเกินไปนะครับ
ได้ไหม
แล้วก็ไม่ใช่ไก่เนื้อนะครับไม่ใช่ไก่พันธุ์เนื้อนะ
มันมีไข่มดแดงไหม
ไม่ใช่ไก่พันธุ์เนื้อที่
นี่คนละอย่างกันอันนี้ต้มไข่เฉย
ออกมาจากฟาร์มอะไรไม่ใช่เลยนะครับ
ต้มไข่ที่อื่น
รสชาติ จึง สโลแกนก็คือ ไก่โคราชเนี่ย เหนียวนุ่มติดสปริงนะครับมีคอลลาเจนสูงไม่เป็นเกาต์ด้วยนะครับ เคย รู้จักสปริงใช่ไหมครับสปริงที่มัน เด้งดึงเด้งดึงเนี่ย
ฉีกไก่ให้มัน
เนี่ยเด้งดึงเด้งดึงเนี่ย ไก่ลำไรก็เป็นอย่างนั้นนะครับ เหนียวนุ่มติดสปริงนะ มีคอลลาเจนสูงไม่เป็นเกาต์ด้วยนะครับ ท่านที่ กลัวว่า จะเป็นเกาต์เป็นอะไรเนี่ย ไม่ต้องกลัวทานได้นะครับเพราะว่าอะไร อาจารย์ที่มทสเนี่ยเขาก็การันตีมาแล้วว่า รับรองมาแล้วว่าไม่เป็นเกาต์อย่างแน่นอนดูในช่องของผมได้นะครับ
โอเคค่ะ ส้มตำอร่อยไหม ไม่ชิมยัง
ผมไม่ได้ทำช่องกินอาหารนะครับแต่ผมมากินไก่ที่ผมจะมอบอาชีพให้กับเพื่อนๆเนี่ย ฟรีเอาไปขาย
พี่แกะให้มัน
นะครับ ให้ดูว่าไก่เนี่ยมันอร่อยจริงๆนะครับ
มันกินเองไม่ได้นะพี่
เดี๋ยวพี่ฉีกให้ไหม
นี่ส้มตำ ตำบักฮุง อืม อือหือ
อ๋อก่อนกัน อืมจะกินทุกอย่างได้
ฉีกให้มัน
ท่านใดที่กำลังหิวข้าว <laughs> ขอโทษด้วยนะ <laughs> อร่อยจริงๆ อันนี้ก็ ขนมจีนเส้นสดนะครับ เขาทำไมเขาเรียกขนมจีนก็ไม่รู้ แต่ว่าเป็นเส้นข้าวปุ้นนะครับ เส้นสดเนี่ย อืม
เอาข้าวเหนียวไหม ยัง ยังรู้จาน
อันนี้ก็เป็นมะเขือที่ ปลูกเอาไว้ใช่ไหมเนี่ย
เออรอบ
ปลูกไว้หน้าบริษัท <laughs> มา อื้อหือกรอบ
ใครจะ
ไก่ล่ำไร
แค่
ตัด
เนื้อของไก่เนี่ย
น้ำน้ำข้าวเหนียว
จะออกเหนียวเหนียวนุ่มๆติดสปริงนะครับเพื่อนๆ ท่านใดสนใจที่จะเอาไก่ไปย่างขายเนี่ยผมให้ฟรีนะให้อาชีพฟรีเลยนะ
เนี่ยหนูนั่งซื่อๆ
อะไรแม่
ของจะ
เนี่ย
อยู่ที่ใจ
ซึ่งตอนเนี้ย
อ่ะฮะ
ไก่ลำไรของผมเนี่ย
ได้
ขายดีมากนะครับ คนก็
เอาให้พ่อไหมเอาไปโชว์ให้พ่อพ่อ
ทักมาซื้อกันเยอะ
เปลี่ยนตัวนั้นออกแล้วก็ตัวนี้
ผมก็ส่งให้
ถามพ่อว่าเอาไหม
ส่งให้ชิม ส่งให้กินฟรี
พี่เอาไหม
หลายท่านแล้วนะครับ ก็คอมเมนต์มาว่า
ถามพ่อ
บอกว่า อืมไก่อร่อยมากเลย อารมณ์เหมือนกับ ไม่รู้สิ มัน มันไม่เหมือน ไม่ไม่หนึบหนึบเหมือนไก่พันเนื้ออะไรเงี้ย
เอ็งเลย
ไก่หมดไข่อะไรเงี้ย เหนียว
แล้วก็เอาไป
แต่อันนี้เป็นไก่ อันนี้ไซส์หนึ่งโลนะครับ ไซส์หนึ่งโล
โอ้ย เหยียบเลย
<coughs>
เหยียบหลัง
กลางวันก็
ว่า
ไปทำร้าน ไปทำร้านกาแฟ แล้วก็ไปช็อปไก่
โอ้ย
เย็นมาค่ำๆ ก็มากินไก่นี่แหละ ให้ดูนะครับ ว่าไก่เนี่ยที่ผมจะส่งให้กับเพื่อนๆฟรีเนี่ย
ได้พอได้บ้าง
นะครับ เป็นอย่างนี้แล้วกินโชว์ให้ดูเลยนะครับ
อืมนะ จะกินอย่างเดียวเลย
ตำบักฮุง
ไอ้ไอ้ต้อง
หนูกินข้าวหนูเอาที่ไป
อื้อหือผักบุ้ง
อืม
ใครน้ำลายไหลก็ขอโทษด้วยเด้อ
อืมน้ำลายไหล ถึงขั้นต้องน้ำลายไหล
ผักบุ้ง
คนหิวเลย
อืม มะนาว
หนูอย่าทำเสียงดัง
มะนาว อ่า อือหือ มะนาวก็เปรี้ยว พริก เนี่ยเห็นไหมเนื้อเขาจะออก
หมดแล้ว
ทั้งร่อนแล้วก็เหนียวนุ่มนะครับเหนียวนุ่มอารมณ์นี้แบบ
เยอะ สองจาน สองพ่อ เดี๋ยวพ่อหยิบเอง
อร่อยมากเลยอ่ะเนี่ยรสชาติกำลังพอดีเลยครับเนี่ย มันออกออกรสชาติสมุนไพรแล้วก็ออกรสชาติ เค็มๆนิดหน่อยเนี่ยจิ้มกับน้ำส้มตำเนี่ยตรงเนี้ยน้ำส้มตำ อืม จิ้มกับน้ำส้มตำเข้ากันมากเลยครับเพื่อนๆ เนี่ยเห็นไหมมันจะเหนียวเหนียว จะไม่เหนียวเหมือนไก่บ้านแท้ๆนะครับมันไก่ผสมไก่ โคราชเนี่ย มันจะผสม อืมทำไมอร่อยขนาดนี้เนี่ย อืมหมดแล้ว
ชิมไหม
เดี๋ยว
กินหน่อย